สวัสดีครับเพื่อนๆ Summoner War นะครับ กลับมาพบกับแม็กอีกครั้งนะฮะ คราวที่แล้วผมอัดคลิปการเปิด scroll ไป ผมได้โพล่าไฟนะฮะ แต่เมื่อวันสองวันนี้ผมอัด ไอ คลิปว่าจะทำคลิปตามล่าพีชไฟนะจากหินมโนนะครับ และแล้วผมก็ได้เจ้าพีชไฟมาครอบครองนะฮะ นี่ เจ้าพีชไฟมาแล้วนะฮะ รีบปั้นอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่ว่า skill ยังไม่เต็มเลย ผมกดไปแค่ 5 ครั้งนะครับ อุตส่าห์เก็บ หินมโนไว้ตั้งเยอะแยะนะ กดไป 5 ครั้งในที่สุดพีชไฟก็มานะ แต่ว่า skill ยังไม่เต็มเลยสำหรับ ใครที่ ยังไม่มีพีชไฟนะครับ แล้วเก็บพวก พีชลมกับพีชน้ำไว้กินเอา skill นะฮะ ขอแนะนำให้กินให้หมดนะฮะ เพราะว่าผมเคยเก็บไว้แล้วนะครับ เก็บไว้เต็มบ้านไปหมด แต่ว่า ไม่มาสักทีนะ พอจับกินหมดปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะ ฉะนั้นใครเก็บไว้นี่ก็ กินกินไปเถอะครับ แล้วค่อยมาเก็บใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวเปิด scroll สีส้มอีก 17 ใบนะฮะ หินมโนนี่เดี๋ยวผม ตอนแรกว่าจะตามล่าเจ้าบอลน้ำนะฮะ แต่ว่าเก็บไว้รอโพลมดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่าหวังว่ามันคงได้นะ มีความรู้สึกว่าถ้าเปิด scroll ออกคลิปออกสื่อแล้วจะดวงดีนะครับ หลังจากที่อัดมาหลาย ๆ คลิป ขอเป็น Channel 128 นะครับ Channel ประจำของผม โอเค เรามาเปิด scroll สีส้ม 11 เอ้ย 17 ใบนะฮะ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ 5 ดาวอีกหรือเปล่านะฮะ ใบแรกไม่ผ่านะครับ อย่างน้อยไม่ขออะไรมากครับ ขอเป็นพวกพีชทั้งหลายนะไม้พีชไฟผมกินนะครับ เวลาเปิดไม่ต้องซีเรียสนะครับ เก็บเลเวล 3 ดาวให้เลเวลเต็มให้หมดก่อนนะฮะมันจะผ่าไม่ผ่าช่างมันครับ อย่างน้อยเอามากินให้มันกลายเป็น 4 ดาวนะครับ และคุณจะไม่ซีเรียสนะฮะ ถือซะว่าเปิดมอนมากินนะฮะ จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ช่างหัวมันนะฮะ แต่มึงจะไม่ผ่าให้กูจริงปะเนี่ย <laughs> ก็แอบหวังนะ โอ้โห ก็ไม่ใช่ไม่หวังเลยนะครับ หวังนะ แต่มันก็ โอ้โห ใจคอคนเรา มาแล้วครับ มาแล้วครับ พีฟไฟนะฮะ ได้ขยะมาอีกหนึ่งตัวนะครับ จะหมดแล้วครับ สรุปผ่าแค่ทีเดียวนะฮะ17 ใบผ่าหนึ่งครั้งนะฮะ ใบสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ หมดแม็กครับ จบแบบเซ็งๆนะฮะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้อีดูอีกนะฮะ โอ้โห ง่อยเลยครับ โอ้ ขยะเต็มบ้านนะฮะ โอเค